อันนี้อธิบาย ที่ลับตา ข้ามมาที่หน้าสองร้อยยี่สิบเก้านะครับที่ลับตา ที่ลับตาอ่านไปแล้วนะเอาที่ลับหูทีนี้ ที่ชื่อว่าที่ลับหูได้แก่สถานที่ซึ่งไม่มีใครอาจจะได้ยินถ้อยคำที่พูดตาม ปกติได้ สถานที่ที่ เราพูดกันด้วยเสียงปกติไม่ไม่ใช่ตะโกนแต่อย่างใดหรือว่าไม่เบาจนเกินไปพูดน้ำเสียงปกตินั่นแหละแล้วคนอื่นที่มือที่สามที่ ไม่ได้ยินเราเลย นะหรือได้ยิน แต่ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ นะจับ จะเรียกว่าปฏิปต่อเนื้อความไม่ได้ได้ยินอยู่พูดก้องแก้งก้องแก้งกันอยู่แต่ว่าจับต้นชนปลายไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่าที่ลับหูเหมือนกัน นะครับ ในสิกขาบทนี้ไม่เอาที่ลับตานะครับ ไม่ไม่เอาที่ลับหูนะแต่ว่าท่านขยายมาด้วย มันมาด้วยกันเฉยๆนะแต่ว่าที่จะเอาถือเอาเนื้อความก็คือ นั่งในที่ลับตานะครับไม่ใช่นั่งในที่ลับหูนะไม่เอานะครับ ที่ชื่อว่าอาสนะกำบังนะอาสนะที่ชื่อว่ากำบังคือ เป็นอาสนะที่เขากำบังด้วยฝาอย่างเงี้ย ผนังของเราเนี่ย เรียกว่ากำบังด้วยฝา บานประตูก็เป็นที่กำบังได้เอาเสื่อลำแพน มันก็เป็นที่กำบังม่านบังต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ก็เป็นที่กำบังได้นะครับ นะ ไม่รู้สิบคนโอบลงก่อนหรือสามคนโอบก็ก็ก็บังได้นะต้นไม้ต้นต้นยางเนี่ย สองคนก็ไปบังได้มิดเลยนะครับเนี่ยเข้าไปข้างในตรงนั้นเนี่ยนี่ ไปบังเข้าไปสามคนก็ผมว่าเรามองไม่ไม่เห็นนะครับเนี่ย นะ ก็ยังบังบังได้อยู่ นะ ต้นไม้เสาก็ดีฮะอาจจะเป็นเสาใหญ่ ซึ่งพอจะบังได้นั่นแหละครับเสาหรือฉาง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่พอจะเป็น ที่มันบังได้นั่นแหละเรียกว่าบังมิดนั่นแหละครับเรียกว่าที่กำบังในที่นี้ คำว่าพอจะทำการได้คืออาจเพื่อจะเสพเมถุนทำได้นะครับ บังแล้วที่กำบังสถานที่นั้นเนี่ย เสพเมถุนเราเราไม่เห็นนะ <laughs> นะครับ
คันแท้หน้าก็บ่เห็น <laughs> อาจารย์
คันแท่หน้าสูงบอก
เออ
<laughs> ก็ได้ครับเป็นที่กำบังอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ
เออ
เสายังบังได้เลยอาจจะเป็นเสาที่เสาใหญ่เลยนะฮะ คูคันคลองอะไรก็แล้วแต่นะต้นไม้ใบบังที่มันไม่เห็นนะฮะไม่ไม่เห็นนั่นแหละ มองแล้วไม่เห็นนั่นแหละ นะครับ คำว่าสำเร็จการนั่งหมายความว่าเมื่อมาตุคามนั่งแล้วภิกษุนั่งใกล้หรือนอนใกล้ก็ดี เมื่อภิกษุนั่งแล้วมาตุคามนั่งใกล้หรือนอนใกล้ก็ดี นั่งทั้งสองคนหรือนอนทั้งสองคนก็ดีอันนี้เรียกว่าคำว่านั่งนะฮะ คำว่านั่งท่านก็เลยจะพ่วงเข้า มันไม่มีเฉพาะคำว่านั่งอย่างเดียวนะ บางทีเอาเราภิกษุจะเห็นว่าบางที นั่งในที่ลับกับมาตุคาม ผมเลยไม่นั่งละผมเลยไปนอนเลย ตอนก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยคุณนั่งก่อนไหม นั่นน่ะมีมี ช่วงแป๊บเดียวเนี่ยนั่งนั่งแป๊บเดียวแล้วก็ล้มตัวลงนอนเนี่ยอันก็เรียกว่านั่งเหมือนกันแต่นั้นก็ไม่เป็นประมาณหรอกฮะ คุณจะนั่งหรือคุณจะนอน ยกเว้นยืนนะฮะ สองอย่างถ้าคุณนั่งกับคุณนอนกับมาตุคาม ภิกษุนั่ง มาตุคามนอนคุณนอนภิกษุนั่ง อะไรก็แล้วแต่ นะสองอย่างในสองในสองอิริยาบถเนี่ยนั่งกับนอนเนี่ย ก็จะเป็นอาบัตินะครับอาบัติในอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ นะครับ อุบาสิกาที่ชื่อว่ามีวาจาเชื่อได้ ครับคือเป็นสตรีบรรลุผลรู้แจ้งธรรมเข้าใจศาสนาดีฮะ ท่านหมายถึง คุณธรรมของนางวิสาขาเลยนะครับที่มีวาจาเชื่อได้ก็คือเป็นพระโสดาบัน แต่ทุกวันนี้มันก็ ดังว่าไปแล้วมันหาได้ยาก ถ้าโยมมาโจทย์เรา พระคุณเจ้าไม่เชื่อโยมเหรอโยมเป็นพระโสดาบันนะแล้วใครจะไปเชื่อผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้นะ ที่ชื่อว่าอุบาสิกาได้แก่ สตรีพูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะนะครับก็คือ คุณธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นต้นไปนะครับ คำว่าเห็นคือคือพบ ก็คันเดียวกันนะ เห็นกับพบก็อันเดียวกันนั่นแหละ อุบาสิกาที่มีวาจาเชื่อถือได้เช่นนั้น พึงพูดขึ้นด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คนที่มีวาจาเชื่อถือได้ก็คือ รวมไปถึงบุคคลผู้เข้าใจศาสนาดีอาจจะไม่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 เป็นพระโสดาบันน่ะแต่ว่า ศึกษาพระธรรมะมาดีฮะศึกษาพระธรรมด้วยครับเขาก็อ่านวินัยศึกษาพระธรรมธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าด้วย อันนี้ก็ควรจะจัดลงในในเป็นผู้มีวาจาเชื่อถือได้นะฮะ นะครับ อุบาสิกามีวาจาที่เชื่อถือได้เช่นนั้น พึงพูดขึ้นด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือปาราชิกก็ดีสังฆาทิเสสก็ดีปาจิตตีก็ดีภิกษุ ปฏิญาณซึ่งการนั่งพึงถูกปรับด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือปาราชิกบ้างสังฆาทิเสสบ้างด้วยปาจิตตีบ้างอีกประการหนึ่งอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้นั้นกล่าวด้วยธรรมใดภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้น มาดูปฏิญญาตกรณะนะครับในการปฏิญญาของภิกษุบ้าง หัวข้อว่าเห็นนั่ง กำลังเสพเมถุน หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้านั่งกำลังเสพเมถุนกับมาตุคามในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นปฏิญญา การนั่ง นั้น พึงปรับตามอาบัติ ทั้งท่านที่เขาเห็น ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนในมาตุคามนะ ถ้าภิกษุนั้นปฏิญญาการนั่งก็ปรับเฉพาะการนั่งนะฮะ แล้ว ทำไมถึงถึงปรับคือทำไมทำไมทำไมถึงไม่ปรับทั้งการไอ้ปาราชิกฮะ อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ หรือเป็นจริงก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าให้ปรับตาม
อ้าวไม่ไม่ได้ปฏิญญาว่าเสพเมถุนเหรอครับ
พวกอันนั้นเขาไม่ใช่โสดาบัน
เอาเขาเขาไม่ยอมรับว่าเขาเสพเมถุนไหมเขายอมรับว่าเขานั่งเฉยๆไหม
คนที่เห็นก็ไม่ใช่โสดาบัน
แต่ว่า คนที่เห็นเนี่ย หากอุบาสิกานั้น อุบาสิกานั้นอาจจะเป็นอุบาสิกาที่ที่มีวาจาเชื่อถือได้ แต่ว่า ในในในฐานะเนี้ยในตรงนี้ก่อนนะในฐานะนี้ก่อนเนี่ย ให้ให้ปฏิญญาให้ปรับตามปฏิญญาของภิกษุ นะ คุณจะเป็นปาราชิกก็เรื่องเรื่องของคุณ แต่ว่า ให้ปรับตามปฏิญญาของภิกษุก่อน โยมเห็นพระคุณเจ้านั่งกำลังเสพเมถุนในมาตุคาม อาจจะเห็นจริงก็ได้นะสมมติว่าเป็นจริงล่ะ นะครับสมมติว่าเป็นจริง แต่ถ้าภิกษุ นั้นปฏิญญาเฉพาะการนั่งเท่านั้นนะ ก็ก็เลยให้ปรับเฉพาะปาจิตตีก่อน ส่วนถึงคุณเป็นปาราชิกก็เป็นไปเถอะเขาเป็นไป หรือหรือว่า อุบาสิกาปักปั๊มคุณก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้เสพจริงก็ได้แต่ว่าคุณก็เลยปฏิญญาเฉพาะการนั่งก็ให้ปรับตามนี้ก่อน เบื้องต้นเนี่ยปรับตามตามปฏิญญาก่อน นะครับ ต่อมานะครับ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้านั่งจริงแต่ไม่ได้เสพเมถุนธรรมเลย ดังนี้พึงปรับเฉพาะการนั่งเห็นไหมฮะ อ้าวผู้หญิงมาเห็น พระคุณดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนอาจจะเห็นไม่จริงอ่ะ นะครับ เขาก็เลยเอาข้าพเจ้านั่งจริงแต่ไม่ได้เสพเมถุนเลย ก็ให้ปรับเฉพาะการนั่งปาจิตตีเฉพาะการนั่งเฉยๆเอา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 คำของภิกษุเป็นประมาณ นะครับ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้านั่งกำลังเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นั่ง ข้าพเจ้านอนต่างหาก หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้านั่งกำลังเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นั่ง ข้าพเจ้ายืนต่างหาก ก็ไม่พึงปรับนะครับเพราะว่า ปรับไม่ได้การยืนเนี่ยปรับไม่ได้ฮะ ปรับในปรับในข้อในที่รับไม่ได้ นะฮะหมายเอาเฉพาะสองอิริยาบถคือนั่งกับนอนแค่นั้น
ไม่เป็นปาจิตตีย์ด้วยนะถ้ายืน
ครับผม ถ้ายืนทั้งสองคนก็ไม่เป็นไร นะ นั่งทั้งสองคนเป็นคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งนอนก็เป็นนะนั่งนอนนั่งกับอะไรนะ นั่งทั้งสองฝ่ายก็เป็นคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืนไอ้คนหนึ่งนั่ง คนหนึ่งนอนคนหนึ่งนอนคนหนึ่งนั่งก็ก็เป็น หรือนอนทั้งสองฝ่ายนั่งนั่งทั้งสองฝ่ายก็เป็น นะครับ เอาข้อต่อมาครับ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้า นอนกำลังเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นปฏิญญาการนอน นั้นพึงปรับตามอาบัตินั้นก็ปฏิญญาเฉพาะการนอนก็ปรับเฉพาะการนอนปาจิตตีเพราะการนอน หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอน นอนกำลังเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้านอนจริงแต่ไม่ได้เสพเมถุนธรรมเลยดังนี้ก็พึงปรับเฉพาะการนอน หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้านอนกำลังเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นอนข้าพเจ้านั่งต่างหากก็ปรับเฉพาะการนั่ง ปาจิตตีเหมือนกัน หากอุบาสิกาพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้านอนกำลังเสพเมถุนธรรมในมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้นอนข้าพเจ้ายืนต่างหาก ก็ไม่พึงปรับ ต่อมานะครับก็ว่า เห็นนั่งนะครับเห็นนั่งกำลังเข้าขึงด้วยกายนะเมื่อกี้นี่เห็นเห็นว่าเสพเมถุนธรรมที่อ่านมาเมื่อกี้ต่อไปก็เป็นการ จะเป็นสังฆาทิเศษนะฮะ พูดถึงการการเข้าขึงกาย หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้านั่งกำลังถึงความเคล้าคลึงด้วยกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นปฏิญญาการนั่งนั้นพึงปรับปรับการนั่งนะครับ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถึงความเคล้าคลึงด้วยกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าข้าพเจ้านั่งจริงแต่ไม่ได้ถึงความเคล้าคลึงด้วยกายดังนี้พึงปรับเพราะการนั่ง หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่ง ถึงความเคล้าคลึงด้วยกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้นั่งข้าพเจ้านอนต่างหากดังนี้พึงปรับเฉพาะการนอน หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้า นั่งกำลังถึงความเคล้าคลึงด้วยกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นั่งข้าพเจ้ายืนต่างหากดังนี้ไม่พึงปรับ เมื่อกี้อ่านก็เลยนึกถึงได้พอดีว่า ในพระบัญญัตินะครับที่ มาตุคามมาเห็นภิกษุนั่งเป็นต้นนะครับ ก็ ผมว่าไม่ คำของมาตุคามไม่เป็นประมาณ นะดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยคำของผู้หญิงเขาถึงมันเขาปรับเป็นเราเขาเขาปรับเราเป็นปาราชิกเลยนะฮะนี่ นะ ก็เลยคิดว่า คำของผู้หญิงไม่เป็นประมาณเอาคำปฏิญญาของภิกษุเป็นประมาณ นะ อย่างนี้นะครับ ส่วนนางวิสาขาที่ไอ้บุคคลที่มีคุณธรรมเหมือนนางวิสาขาเนี่ย ก็ก็ก็ยกไว้แหละยกไว้เพราะว่ามันมาในมาในอำนาจของ ของต้นบัญญัติของบัญญัติสิกขาบท ใช่ไหมฮะข้อต่อมาเลยนะครับ ข้อว่า เห็นนั่งในที่ลับ ทีนี้ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียว นั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบัง พอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียว ถ้าภิกษุนั้น ปฏิญาณ การนั่งนั้นพึงปรับเพราะการนั่ง หากอุบาสิกาพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียวนั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบัง พอจะทำการได้เมื่อกี้นี่เขาปรับ เต็มๆเลยนะครับเขาปรับปาราชิกเขาปรับ สังฆาทิเศษเนี่ยเขาคึงกายเลยนะฮะนี่อันนี้มันไม่ได้ปรับแต่ว่าเขาบอกว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียวนั่งในที่ลับนะครับนั่งในที่ลับอย่างนี้ นั่งในที่ลับคืออาสนะกำบังพอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียว ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นั่ง ข้าพเจ้านอนต่างหากก็ปรับเฉพาะการนอนนะครับ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียวนั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบังพอจะทำการได้ กับมาตุคามผู้เดียวถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นั่งข้าพเจ้ายืนต่างหากไม่พึงปรับ ข้อต่อมาเห็นนอนในที่ลับอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียวนอนในที่ลับ คือในอาสนะกำบังพอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียว ถ้าภิกษุนั้นปฏิญญาการนอนนั้น พึงปรับเพราะการนอน หากอุบาสิกาพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียว นอนในที่ลับคือในอาสนะกำบังพอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียว ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นอนข้าพเจ้านั่งต่างหากก็ปรับเฉพาะการนั่ง อันนี้ข้อต่อมาก็ หากอุบาสิกานั้นพูดขึ้นอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ารูปเดียวนอนในที่ลับคือในอาสนะกำบังพอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียวถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้นอนข้าพเจ้ายืนต่างหากดังนี้ไม่พึงปรับนะครับ คำว่าอนิยตะได้แก่ไม่แน่นอนคือเป็นปาราชิกก็ได้เป็นสังฆาทิเศษก็ได้เป็นปาจิตตีก็ได้นะครับ ก็ได้ก็ได้นี่เอาตามปฏิญญานะครับ บทภาชนี ภิกษุปฏิญาณการไป ปฏิญาณการนั่ง ปฏิญาณอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ปกติเราจะเห็นใช่ไหมฮะ ภิกษุสำคัญว่า สมมติว่าในในสังฆาทิเศษใช่ไหม สตรีสำคัญว่าเขาเป็นสตรี ถึงความเข้าเครื่องกายกับด้วยมาตุคาม เป็นสังฆาทิเศษอันนี้ไม่ไม่ไม่ มันปรับอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม มันไม่ได้บอกว่าเป็นสังฆาทิเศษเป็นปาจิตตีเป็นปาราชิกเลยนะฮะ ให้ให้ปรับตามธรรมปรับตามอาบัติอาการนะครับ เนี่ย ภิกษุปฏิญญาการไป รับเฉพาะการไปนะครับปฏิญญาเฉพาะการไป ไม่ปฏิญญาณปฏิญาณการนั่ง ปฏิญาณอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุปฏิญาณการไปปฏิญาณการนั่งไม่ปฏิญาณอาบัติ พึงปรับเพราะการนั่ง นะไม่ไม่ปฏิญาณการไม่ปฏิญาณอาบัติก็คือเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นอาบัตินั้นๆน่ะ อืมอ่ะผมไปจริงผมนั่งจริงแต่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เสพเมถุนอย่างเนี้ย ก็เลยปรับเฉพาะการนั่ง ได้ ครับ ภิกษุปฏิญาณการไปไม่ปฏิญาณการนั่งไม่ปฏิญาณอาบัติ ไม่พึงปรับนะครับเพราะเขาว่า เขารับแต่ว่าผมไปเฉยๆอ่ะแต่ผมผมไม่ได้นั่งนี่ แล้วก็ผมไม่ได้ไม่ยอมรับอาบัติด้วยเพราะผมไม่ได้ทำอย่างเนี้ยก็ไม่พึงปรับนะครับเพราะว่าการไปมันปรับจะปรับอาบัติไม่ได้ไง แต่คุณต้องนั่งก่อนต้องนอนก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ ภิกษุไม่ปฏิญาณการไป ปฏิญาณการนั่งปฏิญาณอาบัติก็พึงปรับตามอาบัติอันนี้ปรับได้ ภิกษุไม่ปฏิญาณการไป ไม่ปฏิญาณการนั่งปฏิญาณอาบัติพึงปรับอาบัติ พึงปรับตามอาบัติ อันนี้ก็ยังปรับได้อยู่นะครับ
นั่ง
อ่า เพราะว่าการไปเขาก็ไม่ปฏิญาณการไปฮะ แล้วก็ ไม่ปฏิญาณการนั่ง ก็ไม่ยอมรับว่านั่งแต่ยอมรับว่าเป็นอาบัติ ยอมรับว่า ผมเข้ากึ่งกายอย่างนี้นะฮะก็ก็ปรับเฉพาะ ปรับอาบัติตามตามอาการนั้นๆ เพราะว่าปรับอาบัติการนั่งไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้นั่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขา ปฏิญญาอาบัติก็คือเขาปฏิญญาว่าเขาเข้ากึ่งกาย หรือพูดเกี้ยวหญิงพูดอะไรก็ว่าไปถ้าเขาปฏิญญาตามนั้นนะครับ ทางการพิเศษไม่มีเฉพาะเข้ากึ่งกายอย่างเดียวอาจจะพูดเกี้ยวพูดคำหยาบก็ได้พูดอะไรก็ได้ อาจจะมีจนถึงสุขวิสัตถีก็ได้ อย่างนี้ครับก็เลยถ้าเขา เขาปฏิญาณว่า ผมนั่งเข้ากึ่งกายครับก็ก็ปรับสังฆาทิเศษนั้นไปอย่างนี้ ภิกษุไม่ปฏิญาณการไปปฏิญาณการนั่งไม่ปฏิญาณอาบัติก็พึงปรับเฉพาะการนั่งนะครับปรับได้นะมีการนั่งอยู่ เอามาดู อรรถกถานะครับ ท่านผู้มีอายุทั้งหลายอันหนึ่งธรรมคืออนิยตสิกขาบทสองสิกขาบทนี้แลย่อมมาสู่อุเทศ นะครับ อนิยตสิกขาบทว่าโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นต้นข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไป ในอนิยตสิกขาบทที่หนึ่งนั้นพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ คำว่าเจรจาเหมาะแก่เวลานะครับคือท่านอุทายีก็มันนั่งอย่างที่ว่าไปแล้วนะ นั่งเจรจา เหมาะแก่เวลา มีความว่า กำหนดการแล้ว กำหนดเวลานะนะครับ กำหนดการแล้วกล่าวถ้อยคำเกี่ยวด้วยเรื่องชาวบ้านฮะ เป็นเดรัจฉานกถานะครับพูดเรื่องชาวบ้านเนี่ย กล่าวถ้อยคำเกี่ยวเกี่ยวด้วยเรื่องชาวบ้าน ในเวลาที่ใครๆไม่เดินผ่านไปหรือหรือเดินผ่านมาที่ในผ่านมาที่ใกล้ ในเวลาที่ใครๆไม่เดินผ่านไปหรือเดินผ่านมา ที่ใกล้ คือตามที่เหมาะแก่เวลาเช่นนั้น มีอธิว่าเธอไม่กุ้มใจไม่ลำบากใจไม่อดอยากละหรือ เจรจาเรื่องชาวบ้าน